เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะปราชญ์ชาวบ้านเป็นบุคคลที่เรายกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องภูมิปัญญาชาวบ้าน และนำภูมิปัญญาไปใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตจนประสบความสำเร็จ สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้นะคะ เหล่านั้นแก่ผู้คนนำไปปฏิบัติตามได้อย่างเหมาะสมค่ะ ซึ่งเมื่อเกิดความเชื่อมโยงไปยังผู้คนหลายกลุ่มแล้ว เขาเหล่านั้นค่ะ ก็จะได้สวมบทบาทอีกหนึ่งบทบาทนะคะ ที่เราเรียกว่าปราชญ์เพื่อความมั่นคงนั่นเองค่ะ
ช่วงคนไทย 4.0
ขอบคุณค่ะพี่ฝน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาปากท้อง รวมถึงการพัฒนาด้านการเกษตร เรามีหลากหลายหน่วยงานนะคะที่คอยให้ความช่วยเหลือ แต่นอกจากหน่วยงานที่อยู่ภายนอกชุมชนแล้วค่ะ ภายในชุมชนเองเรามีนักปราชญ์ที่สามารถขับเคลื่อนให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นในชุมชนได้นะคะ อย่างเช่นวันนี้จิ๊บจอยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่เขามีหมู่บ้านนะคะ ที่มีนักปราชญ์ค้นพบวิธีในการแก้ไขปัญหาด้านการทำการเกษตร และถ่ายทอดให้กับชาวบ้าน จนปัจจุบันค่ะหมู่บ้านแห่งนี้ได้กลายเป็นหมู่บ้านต้นแบบในหลากหลายด้านทีเดียวนะคะ จะน่าสนใจขนาดไหนตามจิ๊บจอยไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะจิ๊บจอยอยู่กับผู้รู้ของชุมชนแห่งนี้ หรือว่าปราชญ์เพื่อความมั่นคงของจังหวัดสุพรรณบุรี คุณเกษมชัยแสงสว่าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่เกษมชัยนะคะ
ครับยินดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องถามเลยค่ะว่าคำว่าปราชญ์ชาวบ้านที่เราได้ยินกันเนี่ยคืออะไรคะ
ครับ ตอนแรกผมเองก็ไม่เข้าใจนะครับว่าปราชญ์กับภูมิปัญญามันเป็นยังไง ภูมิปัญญาจะเป็นผู้รู้ที่ทำอาชีพ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านแต่ปราชญ์เนี่ยนอกเหนือไปจากความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านแล้วเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงนำไปสู่การวางแผนและก็จัดการพื้นที่ร่วมกับผู้นำชุมชนได้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นปราชญ์เพื่อความมั่นคง
ค่ะ
นะครับ
อย่างทางพี่เกษมชัยเองเนี่ยก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็เป็นปราชญ์ดีเด่นในพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
ในส่วนของการเป็นปราชญ์เองเนี่ยกว่าจะมาถึงจุดนี้หรือว่ากว่าจะถึงการเป็นปราชญ์ชาวบ้านได้อย่างที่ว่าค่ะ
อือฮึ ครับ
เราทำอย่างไรคะหรือว่ามีบทบาทยังไงบ้างถึงได้เป็นปราชญ์ชาวบ้านในวันนี้ค่ะ
คือปราชญ์เนี่ยแรกๆเลยก็เป็นจิตอาสาเป็นอาสาสมัครในหมู่บ้านศึกษาเฉพาะเรื่องจากเรามีการสำรวจปัญหาในหมู่บ้านแล้วก็มาร่วมกับทางผู้ใหญ่บ้านมาร่วมกันหาแนวทางแก้ไขจนกระทั่งเรามองเห็นตั้งแต่ต้นจนท้ายเนี่ย มันมีความสำเร็จอยู่ที่การเอาใจใส่การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพการมีส่วนร่วมตรงนี้ก็เลยทำให้
ค่ะ
ได้มีความรู้ความสามารถแต่ไม่ใช่ว่ารู้หมดทุกเรื่องแต่ไอ้ความรู้ต่างๆเนี่ยเป็นความรู้ที่เราสามารถรวบรวมองค์ความรู้จากภูมิปัญญาจากผู้นำชุมชนจากคนที่ทำงานร่วมเนี่ย
ค่ะ
นะครับมาประมวลภาพให้เป็นหนึ่งเดียวได้
ค่ะอ๋อ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นในการเป็นปราชญ์ชาวบ้านเองนะคะ
ครับ
ก็ต้องใช้ระยะเวลาเนาะในการเรียนรู้ปัญหาของชาวบ้านอย่างนั้นอยากให้พี่เกษมชัยช่วยยกตัวอย่างค่ะปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่แห่งนี้เป็นยังไงบ้างอะคะที่เราสำรวจเจอ
ใช่ครับ ครับ ฮะ ที่สำรวจเจอปัญหาหลักๆนะคนในพื้นที่เนี่ยแต่เก่าก่อนเนี่ยมีปัญหาเรื่อง ภัยแล้ง
ค่ะ
พอหลังจากภัยแล้งก็มาในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ไปค้นพบสารเคมีในเลือด ก็เลยมาคิดแก้ปัญหากันว่าต้องแก้ที่ระบบต้องปฏิวัติเขียวใหม่ก็คือต้อง ใช้หลักการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชโดยลดละเลิกการใช้สารเคมีผู้นำชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านเริ่มทำเองก่อน แล้วก็พอประสบผลสำเร็จปุ๊บการดึงความมีส่วนร่วมจากชาวบ้านเนี่ยก็เริ่มเห็นผลจากการทำประสบผลสำเร็จก็ดึงการมีส่วนร่วมด้วยการทำแบบอย่างให้เห็น อย่างเช่นเรื่องของสุขภาพอนามัยสาธารณสุขก็มาดูแลมามีการตรวจเลือดมีการตรวจสุขภาพให้นะครับพอไปถึงเรื่องอาชีพเราจะทำอาชีพการเกษตรใช้เกษตรอินทรีย์ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์ก็เปิดโอกาสให้สำนักงานเกษตรมาให้ความรู้เกษตรและสหกรณ์ให้ศูนย์เราเปิดอบรมให้ความรู้กับชาวบ้าน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วพัฒนาที่ดินก็มาเสริมเติมเต็มเกี่ยวกับเรื่องของการ หมักสารชีวภาพเอาไปเป็นเครื่องมือกลไกในการสร้างอาหารปลอดภัยแล้วก็ส่วนของพัฒนาชุมชนก็มาสร้างกลุ่มแล้วก็พัฒนากลุ่มให้ได้โอท็อปให้มีมาตรฐานขึ้นนะครับและโดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดสปป.1นะครับได้สนับสนุนงบประมาณของ
ค่ะ
การจัดการน้ำเพื่อการเกษตรนะครับหรือว่า โครงการสร้างความปรองดองของชุมชนเพื่อความยั่งยืนปรากฏว่า พอมาตรงนี้โครงการใหญ่มาลงเนี่ยเราก็วางแผนร่วมจัดจุดกระจายน้ำทั้งหมด6จุดในหมู่บ้าน
ค่ะ
จุดกระจายน้ำนี้จะประกอบไปด้วยบ่อบาดาล1ลูกนะครับสระน้ำ1ลูกแล้วก็ถังสูง1ถังนะครับแล้วก็โซลาร์เซลล์42แผงก็จะมีปั๊ม2ตัวสูบใส่สระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สูบขึ้นบนถังสูง
ค่ะ
แล้วก็กระจายน้ำด้วยระบบท่อคิดว่าอาจจะทำให้เกิดการ ผลิต นะครับเกิดการพัฒนาคนพัฒนางานแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำอาชีพการเกษตรได้ดียิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างนั้นอยากรบกวนพี่เกษมชัยค่ะพาจิ๊บจอยแล้วก็คุณผู้ชมค่ะพาไปดูในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับน้ำนี้หน่อยดีกว่าเนาะ
ฮะ ยินดี ยินดีมากๆเลยครับ
เดี๋ยวเราลงพื้นที่ตามไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับผม
หมดถึง
6 จุด
และหลังจากที่เรามีระบบการบริหารจัดการน้ำนี้เข้ามาค่ะพี่เกษมชัยเราพบข้อดียังไงบ้างหรือว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาของชาวบ้านนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ข้อดีของการมีระบบการจัดการน้ำเนี่ยนะครับก็คือมันจะเกิดความมั่นคงในการทำอาชีพการเกษตร
ค่ะ
มีการผลิตได้อย่างต่อเนื่องคนก็จะมีงานทำรายได้ก็จะเกิดขึ้นทำให้คนเกิดงานเกิดอาชีพเกิดรายได้คนเข้ามาพบเจอกันพูดคุยกันปรึกษาหารือกันเกิดความสามัคคีมากขึ้น
ค่ะ
เกิดความเข้มแข็ง แล้วก็เกิดความปรองดองทำให้คนมีการขยายผลครับทั้งในและนอกหมู่บ้าน
เดี๋ยวให้พี่เกษมชัยพาเราไปดูดีกว่าว่าหลังจากที่ระบบการจัดการน้ำตรงนี้เรามีการแบบว่าต่อเนาะในส่วนของท่อต่างๆนะคะแล้วก็นำขึ้นสู่นะคะยอดด้านบนแล้วตรงนี้แล้วเราจะกระจายน้ำไปยังบ้านชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยประมาณ20
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
ครัวเรือนใช่ไหมคะ
ต่อหนึ่งจุด
ต่อ1จุดเนาะแต่เราลองไปดูบ้านชาวบ้านนะคะสัก
ครับ ฮะ
1ที่ดีกว่าไหมนะคะมีสัก 1ที่หรือ1 ไร่เป็นตัวอย่าง
ใช่ครับ ไปดู ไปดูต้นแบบว่าเขาเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ได้ประโยชน์ยังไงบ้างเนาะจากจุดนี้นะคะคุณผู้ชมตามไปดูกันเลยค่ะ
ครับ ครับผม
โอ้โห นี่เรามาลงพื้นที่ตรงนี้นี่คือเป็นพื้นที่ของชาวบ้านเลยใช่ไหมคะที่ได้รับประโยชน์จากระบบจัดการน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับส่วนนี้ของชาวบ้านก็คือจะปลูกเป็นพริก
ฮะ พริก
มะเขือข้าวโพดโอ้โห ออกผลงามสวยัเลยนะคะเนี่ย
กำล งงามเลย อันนี้พี่บวยครับบวยพิมพขันเป็นประธานกลุ่มที่6นะครับในการจัดการน้ำเพื่อการเกษตรนี่ครับ
ค่ะ ค่ะพี่บวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นประธานกลุ่มแล้วก็เป็นเจ้าของสวนนี้ด้วยไหมเอ่ย
ครับเห็นด้วยครับ
โอ้โหนี่กำลังทำงานเลยนะคะเป็นยังไงบ้างพี่บวยพอเรามีระบบการบริหารจัดการน้ำแบบนี้เข้ามาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าดีขึ้นครับทำอะไรก็สะดวกไปหมด เมื่อก่อนก็ทำมาหากินนี้มันก็ค่อนข้างจะยากครับมันทำอย่างงี้ไม่ได้ครับ
อืม อ๋อ
ค่ะ
พอมีน้ำมาแล้วมันก็รู้สึกว่าดีขึ้น
เขาทำแบบปลอดสารพิษ
ค่ะ
ครับครับทำแบบ
ก็เลยลด
อินทรีย์ครับ
ต้นทุนต่ำ ถึงแม้ผลผลิตได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ก็รายจ่ายน้อยก็ทำให้ผลที่ได้เนี่ยใกล้เคียงกับที่เขาทำสารเคมีเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เราสบายในเรื่องของการลดอัตราเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ให้มีการจับกลุ่มกันเนาะ
ก็ มีการจับกลุ่มทำกันเป็นกลุ่ม
ให้มีการจับกลุ่มกันรู้จัก การบริหารจัดการกลุ่ม
ครับครับ
ให้มีเงินทุนของกลุ่มเพื่อที่จะได้มีความยั่งยืนในการจัดการเงินทุน แล้วก็มีทุนทำต่อไปแล้วก็พร้อมที่จะเตรียมไว้ซ่
ใช่ใช่ครับ ครับ อืม
อมระบบที่จะ จ่ายน้ำเนี่ยครับใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณนะคะพี่บวยขอบคุณมากค่ะโอ้โหแต่ว่าตอนนี้พริกงามมะเขืองามมากเลย
ครับ ครับ
พี่จ้อยขอสักลูกสองลูกได้ไหม
ได้ครับ
นอกจากโครงการในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำแล้วค่ะพี่เกษมชัยคะต้องถามว่าในเรื่องของการช่วยเหลือชาวบ้านชุมชนเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยเรายังมีโครงการหรือว่ามีระบบการถ่ายทอดความรู้อื่นๆอีกไหมคะ
นอกจากบริหารจัดการน้ำแล้วเนี่ยเราก็จะมี เสริมสร้างสัมมาชีพ นะครับต้องมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตร
ค่ะ
นะครับมีการ เลี้ยงสัตว์ นะครับแล้วก็มีการปลูกป่า ก็จะมีการเพาะกล้าไม้มีการจัดการขยะในชุมชน ดูแลตั้งแต่เรื่องของเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมและก็สุขภาพ นะครับทำ5ด้านนี้ก็จะได้รายละเอียดครบในวิถีชีวิตการเป็นอยู่ นะครับของประชาชน
และจากการที่หมู่บ้านแห่งนี้ชุมชนแห่งนี้ได้มีนักปราชญ์ชาวบ้านเกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาในหลากหลายด้านจนปัจจุบันนี้
อืม
เห็นค่ะว่าหมู่บ้านแห่งนี้เองเนี่ยเราได้รับรางวัลได้รับรองหลากหลายด้านเลยใช่ไหมคะที่เป็นต้นแบบมีด้านไหนบ้างคะพี่เกษมชัย
ครับ ครับ ขั้นแรกเลยก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
เป็นศูนย์เรียนรู้สมบูรณ์แบบของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นศูนย์จัดการน้ำตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มองค์กรที่มีการจัดการสิ่งแวดล้อมในด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรน้ำดีเด่นระดับประเทศในปีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นผลงานที่ทางเครือข่ายพี่น้องชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยได้ ร่วมมือกันทำอาชีพตัวเองครับไม่ได้หวังเป้าประสงค์ไปเกี่ยวกับเรื่องของรางวัล
ค่ะ
แต่ต่อเมื่ออาชีพมันสามารถเดินได้มีอาการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบก็เป็นที่ว่าทางหน่วยงานราชการก็ยอมรับแล้วก็ให้รางวัลมาครับ
อย่างที่เห็นค่ะว่าเรื่องราวปัญหาเนี่ยมีเกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นธรรมดาในทุกชุมชนนะคะแต่เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้แล้วก็สร้างความสุขสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในชุมชนได้
ครับ ครับ ครับ
ต้องอาศัยส่วนร่วมจากทุกหน่วย
ใช่
หนึ่งหน่วยที่สำคัญนั้นก็คือนักปราชญ์ชาวบ้านนะคะหรือว่าปราชญ์ชาวบ้านวันนี้ที่เรานำมารู้จักซึ่งเป็นปราชญ์ดีเด่นด้วยปราชญ์เพื่อความมั่นคงของจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่เกษมชัยเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ได้มากขึ้นค่ะ เราก็มีรายได้เสริมมีรายได้ต่อเนื่องค่ะ แล้วสุขภาพร่างกายเราก็ถ้าเงินดีน้ำดีเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ
ตั้งแต่อาชีพยันถึงการบริหารจัดการขยะสิ่งแวดล้อมค่ะ มันจะควบคุมหมดเลยทั้งทุกด้านค่ะ ทั้งวิธีการคิดแล้วก็วิธีการบริหารจัดการพื้นที่ บริหารจัดการ ปลูกผักปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะ สิ่งแวดล้อมเกี่ยวกันหมดเลย ถ้าเกิดเขามาให้ความรู้เราก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเขาจะไม่ให้เราลืมอะตอกย้ำอย่างเงี้ยค่ะเสริมเราเรื่อยๆอันไหนเขาไปหาความรู้มาเขาก็มาเสริมเราเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนครูดีศิษย์ก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อยากให้มีเยอะๆถ้ามีคนเดียวไปไม่ไหว ต้องมีถ้าเกิดว่าคนนี้เป็นอะไรคนหนึ่งเป็นอะไรไปปุ๊บต้องมีคนสำรองไงค่ะ
คุณผู้ชมคะในวัยเรียนรู้เรามีผู้ถ่ายทอดความรู้ก็คือคุณครูแต่ว่าในชีวิตจริงค่ะผู้ที่จะถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้กับเราก็คือปราชญ์ชาวบ้านนะคะผู้ที่เปี่ยมไปด้วยองค์ความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์และก็การลงมือทำซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ค่ะทางกอรมนได้เล็งเห็นความสำคัญและดำเนินโครงการสร้างคนพัฒนาชุมชนเพื่อสานต่อโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นการส่งเสริมให้เกิดนักปราชญ์ในทุกๆชุมชนเกิดขึ้นนะคะเช่นที่นี่วันนี้ค่ะที่สุพรรณบุรีนั่นเองที่คุณผู้ชมได้รับชมไปนะคะที่นี่มีปราชญ์ชาวบ้านเป็นหน่วยงานกลางระหว่างภาครัฐแล้วก็เอกชนค่ะขับเคลื่อนถ่ายทอดการพัฒนาด้านการเกษตรให้กับชาวบ้านทั้งหมดนะคะผ่านโครงการบริหารจัดการน้ำให้เกษตรกรได้มีน้ำใช้ เกิดผลผลิตแล้วก็รายได้ต่อเนื่องกันตลอดทั้งปีค่ะ รวมถึงยังมีศูนย์เรียนรู้และโครงการดีๆต่างๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือ เหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ชุมชนนั้นเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และเป็นรากฐานสู่ความมั่นคงและมั่งคั่งนั่นเองนะคะ วันนี้หมดเวลาในช่วงคนไทย 4.0 แล้วนะคะ ครั้งต่อไปจิ๊บจ้อยจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวดีๆที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของคุณเกษมชัยแสงสว่างปราชญ์ที่มีผลงานดีเด่น ซึ่งแม้ว่าในชีวิตของท่านจะได้รับรางวัลมามากมาย แต่ท่านผู้นี้ค่ะก็ยังไม่เคยหยุดทำงานเพื่อสังคม และยังรับหน้าที่อันสำคัญของปราชญ์เพื่อความมั่นคง ในการนำความเปลี่ยนแปลงไปสู่ชุมชน ให้มีความอยู่ดีกินดี และมีเครือข่ายที่เข้มแข็งอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือความน่าสนใจของรายการเดินหน้าปฏิรูปในสัปดาห์นี้นะคะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป